อยู่ปิ้งสมปลา
ใครอาบน้ำ
อยู่ซื้อสมปลา
แสบขี้ลือ
บ้านหนองสร้าง
หืม
อยู่ปิ้งสมปลาแวะซื้ออยู่บ้านหนองสร้างละอันเป็นก้อนนะแม่
โอ้ย โอ้ย
อืม
แกง
แสบมาแล้วเว้ย
เอา
เออ
ไปมาเอาลงไป
แสบมาแล้วเว้ย
ลงอ่างมา เอาลง
ไข่
อ่ะไข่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 
ใครอาบน้ำน่ะ
ไข่ลอยน้ำป้าเอ๋อายิ้มหวานก่อน
โอ้ยคนคนโป๊เว้ย
ยิ้มหวานทางนี้
คนโป๊เว้ย
นั่นน่ะ จ้ะ อุ้ย
อื้นยิ้มหวานป้อม เบิ้งเล็กตึงก็ในเฮ็ดหนังกินมื้อนี้
น้ำงามน้ำงาม
จะไม่เฮ็ดหนังกินเว้ย
มาฮ้อนบ่ลูกวัดตกขึ้นลูกกูขอโทษหรอบ่
นั่นแหละ
ว่ายไว้จะโดนหรอบ่
เดี๋ยวเขาจะออกมาค่ำทุ่มหนึ่งผมจะออกจากห้อง
นี่จะเป็นเรื่องเลย เดี๋ยวผมว่ายังไง
รอเบิ่งครับแม่จะทำอะไรแกงหวายบ่แม่
แม่สิแกง ลูกใส่แกงหมูใส่ข้าวผม
โอ้ยแกงหวายกินเนี่ย
แล้วนั่นมาบอกสูงเลยนะ
ครับหม้อแกงนะครับมื้อนี้ ตักปลาโป๊กๆแล้ว เห็นยังแม่
แกงปลาใส่ข้าวขม
แกงปลาใส่ผักขมผักสมผักขมครับ ขี้ส้มขี้ขมใช้ผักซี่บ่แม่
ที่ข้าวขม
ครับผักขมครับฤดูนี้ผักขมงาม ถุงสิบบาทแม่ว่า ผักซี่น้ำครับ ซีลาวครับ ตำบักถั่วพร้อมด้วยแม่
เฮ้ยไม่รู้ทำได้เปลี่ยนใช่
หึ โอ้ยมันต้องมีแนวกิน แต่ตำเองนี่บ่
ทำได้
โชว์ฝีมือเองก็ได้นะตำบักถั่วครับ
นอนเกิดยามากอย่างนี้ไม่นอนนอนนอน
แม่ตั้งน้ำไว้แล้วครับตอนนี้ แม่ว่าไม่เมื่อยครับผมแกงแต่ปลาก็พอแล้ว
ไม่แม่นติดยามันปวดเรา
เดี๋ยวผมจะตำบักถั่ว นี่บักกอกบ่ล่ะแม่
บอกดิ
เอเล่บ่
นิ้วฟันแข็งตัวนั่น
บ่
แข็งก็บอกแข็งตำโลดพ่ออยากทำมาตัวนี้
เดี๋ยวโซ่ตำบักถั่ว เดี๋ยวจะตำบักแตง
แม่ตำทั่วไหม
ตำรถเดี๋ยวตำก่อนเดี๋ยวที่ตำดอกถั่ว
แม่มกหมอบอก
นั่นแล้วมันจะแกง
โอแกง
แกงเลยพ่อผมสดน้ำ
เดี๋ยวเพิ่งเอาลงด้วยแม่ถ่ายรูปก่อน
สดน้ำ
พกหรอวะ
โอ๊ย ยังปลาร้า
โดดลง แกงปลาใส่ผักขมครับ
ป้อนก็ลูกเรามาไม่
อยู่ป้อนนะแม่
คือ ปั้นก็ขี้
ซื้อปิ้งไก่ป้อนนะ แวะตลาดบ้านหนองสร้าง
ปั้นก็ ปั้นก็ขี้มาให้นี่น่ะ
จ้ะ ติดขี้มูกหน่อยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ
งามมั้ย
จะเอาไปลงน้ำ
แกงส้มแกงขม
ครับ
แกงผักขมผักซี่ใส่ปลาดุก
เดี๋ยวเขือเทศน้ำ
ใส่กระเทียมน้ำ
อันนี้มะขามเปียกเลยครับใส่มะขามเปียกน้ำ
เอาลงมาน้ำเดือดแล้ว
ผักขม
มัน นะ
อันนี้ผักซี่ครับ รับรองแซ่บสูตรเด็ดตึง น้ำเดือดแล้ว ลงหม้อเลยบ่แม่
อืม
ครับตรงนี้เขือเอาเคี่ยเคี่ยน้ำ
อืม ไม่ต่ำเลยลูก
เอาได้ไหม
อืม
ว่าเป็นขนาดวิ่งของแม่
เราต้องเอาน้ำล้างหน่อย
มาแม่
ยืดมือหอม
พวก
ยืดมือหอม
ห้างตำหมักแตง ผมตำทั่ว ผมมีแนวปิ้งแม่
หรือปิ้งส่งปลาอย่างนี้ที่ใส่ที่เขาเลย
นั่นเดี๋ยวจมปะตองลูกนะหอยพวกเขามาทางลูกแซ่บแซ่บเนี่ยเห็นบ่ ไอ้แป้นครับบุ้งน่ะ เอาหอยอยู่ในมือ
อืม
ตลาด
ว่าน โยมูเขาให้
ตำปลาตองครับเดี๋ยวไปปิ้งอีกที
มันฝนตก เขาขายบ่เบิด
ก็ตำหมักทั่ว
เขาขายบ่เบิดเขาก็เอาให้
เดี๋ยวให้มันไฟบางก่อน
อยากจะให้คนปะตอง
แซ่บแล้ว
ให้เขาก็กินนิดหนึ่ง
ไม่ไม่อยากกินดิบเนาะ กินสุกเว้ย กีลิ้นเต่าเลย
อืมงัดไปให้คนมันมันจะเยอะมันจะแซ่บ
กีไปเลยได้นี่กีฮอน
ว่าจะกินอะไรจ้ะ
คนทอดเป็นสิ่งไรแล้ว
เนาะที่อย่างนี้เรา น้องมองกินไหมบ่
บ่
อืมต้องเปลี่ยนกว่าให้ทำอื่นน้ำตัว
ย่านย่านบ่อิ่มกันเนาะ
อืม กินไหมแต่
คนหลายก็กินหลายตัว
กินไหมก็บ่อ้วน อ้วนเลยมันจะเติบเหล่า
ผักขมนี่ เฮ็ดจั่งใดล้างตัดบ่แม่
ล้างของเลย
ล้างเอาเลยเพราะว่ามันอ่อนๆอยู่บ่ ผักชีดิ ซี่มัดจักบาทแหน่งาม
มัน มันละห้าบาท
มัดละห้าบาท ผักอีตู่บ่ต้องใส่แม่นบ่
บ่ ไม่ทุกซี่แต่ว่าต้องไปทุกซี่
โอเคครับ
ไม่ได้มะเขือเทศหรอบ่
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะโชว์นะครับ ตำบักถั่ว ล้างแล้วบ่แม่น ฮะคือมีน้ำ
บ่ล้างพี่ล้าง ล้างให้เองก็ได้นะความสะอาดนะ ลงล้างให้ผมเลย อืม เอาแม่เริ่มใส่น้ำปลาแล้วนี่จ้ะ
อืม
กดน้ำปลาไง เข้มจ้ะ นี่พริกยังไง
ได้แล้วไหมอันนี้ก็ไม่เลื่อน
ลูกตำมึงแม่กินแม่คือเขาทำว่าน
แซ่บน้ำปลาแดก
อืม
สวัสดีแม่มันตายเขาก็มาเล่นน้ำ
อืม
ตำมึงแม่กินแน่มาสั่น
อืม
ไม่เห็นปุกปะแดกเนาะ เอานอนเลี้ยงกันไล่ใต้น้ำขวางโอ้ยผู้พรว่ามันเอาให้โน่น ยำก็โดนโอ้ย มือนายปะแดก
วันเย็ดคือคนมาตำบักหุ่งสู่แม่กินครับ ตั้งแต่แม่เพิ่นเสียไปเขาจะมาว่างครับ ผมบ่บ่ได้ชิมซ้ำ
ร้านเราอยู่ไสละแม่ ร้านเราก็อยู่เฮือนนี่บ่
อืม ปะแดก
ไปหาแล้ว
บองนักสวยลายใส่ เกลือมันจะเข้มตัวนี้ แต่หมอบ่เสียหมอว่า
จับลงนะ
เจ้า
สุกไปบ่ปลาดุก หรือเปื่อยบ่แม่
สุกไว้ สดข้าวเดียวก็สุก
มันปวดโดนอะไรเด้อนี่
น้องมันร้านมันไม่รู้ แม่ตักปลาแดกใหม่ กินจำปลาแดกกันแล้วบ่กินเขายักแนวอื่นมันมัน หน่อย
ดีแล้ว
ถ่ายรูปกัน
มันจะเป็นเงาบ่เหงาบ่หยังบ่แม่
เอาพักใส่รถ เอาพักใส่รถแล้วเดี๋ยวมันหวานมาก
เออถ่ายรูปก่อนแหละครับ
นี่เนี่ย
เบิ่งที่นั่งตำแตงครับช่วงนี้
ลองไปกินแล้ว แม่จะตำบักทั่วบ่แม่
เดี๋ยวสิตามเองตัวนะ
เอาให้ผมสองลูก มันต้องหอนแล้ว แต่พ่อคนเดินพ่อไปถึงแล้วคนนี้ เอาแล้ว
คือยังลืมใส่หยังนี่ล่ะ
เดือดแล้วสุกแล้วไม่ว่า ใส่ผัก สมผักขมลงไปครับก็ผักชี
ใส่ลูกเอาพักใส่แบบผงเลย เกลือแล้ว
ผักใส่ตะปงเลยครับ เดี๋ยวมันสิขมโพดผักขมนี่เราต้มโดนมันสิขมเด้ ใส่แปะๆแทงที่กระโปงเลยเนี่ยว่า โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย แกงปลาใส่ผักขมครับ เราสดน้ำโปกๆมันหอนที่นี่ ปรุงเลยบ่แม่ ยังบ่ขมแม่ว่า เรียบร้อย มืดแล้ววันนี้นะครับ ใส่ในน้ำเลย ตำให้ถั่วมัน มุนๆก่อนครับ อีปูมีบ่แม่อีปูบ่เค็มหรอวะนี่ ปู ครับตำบักถั่วก็ลำบากตอนนี้แหละครับมันต้องตำให้มัน แตกก่อนให้ถั่วแตกมันจั่งสินัวครับคันบ่นัว ตำบักหุ่งก็ลำบากตอนฝาน ตำถั่วก็นี่แหละครับ ก็ตำโป๊กๆจั่งซี้ก่อน เอาละปรุงเครื่องครับ พระเอกมาก่อนหมู่เลยผงชูรส ดีครับ กระเทียมนำ กระเทียมส้มๆหอม เน่านะครับ ให้กันแล้วข้างใน ปลาแดกครับอาทิตย์นี้ ครับเสร็จตอนหนึ่งเลย น้ำตาลลงไปนิดนึง โอ้หอมปลาแดกครับ จานเค็มอยู่ขึ้น พอดีครับสุดยอด แซ่บมาก ครับ หน้าตาเจอกันตอนกินครับ